One.
50 เซน อันนี้เดี๋ยวเราเสียบเราโผล่เหล็กไว้เชื่อมกับตัวแนวถนน
ได้ เจาะไว้เจาะทีหลังครับ
เจาะที่หลังนะเจาะแล้วเสียบเวลาจะวางถนนเข้ามา
ครับ
ไม่ปล่อยจากฝั่งนี้ออกไปใช่ไหม
ไม่ปล่อย
แต่ว่า ฉันจะได้ดึงระยะถนนไหมว่าจริงๆถนนไม่ได้8 เมตรไหมหมายถึงระยะรวม
ระยะรวมได้
ฝั่งจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะต่อหมุดนะ
ครับ
ได้8 เมตรพอ8 เมตรเราเว้นข้างละ50สองข้างแล้วก็ถึงวางเป็นร่องวีตัวนี้
ครับ ครับ
แล้วที่เหลือเป็นแนวถนน
ครับ
ก็คือระยะรวมได้8 เมตรนะ
ครับ
มันมีหมุด ผม
ต้อง
วาง ผมจะวางดึงให้หมดเพื่อเอาตัวอยากตัวระยะเพราะว่ามันพอเทแล้วมันฟิกแล้วมันขยับไม่ได้แล้ว ครับ
ต้องทีละสิ
มันจะ แสดงว่าระยะหัวท้ายเราก็ไปถึงตัวทีอันนี้ตอนเขาวัดตอนที่วางแนวท่อนี่คือเทียบระยะหมดแล้วนะ
ครับ
ได้8หมดนะ
ครับ
หมายเพราะที่กังวลคือกังวลเวลา ระยะพื้นที่ถนนมันกำหนด8 เมตรอะถ้า8 เมตรแล้ว ถ้าเราเทแล้วมันผิดระยะปุ๊บคือถ้ากว้างกว่ามันโอเคแหละกว้างกว่ามันดีกว่าถนนนะแต่ผมกลัวเรื่องของมันแคบกว่าถ้าแคบกว่าปุ๊บ
เอาหมุดเขาเป็นเกณฑ์ครับ
งั้นผมจะฝากไว้ระยะถ้า confirm ระยะแล้วระยะได้ก็โอเค แสดงว่าเดี๋ยวตัวเหล็กที่จะเชื่อมเป็น dowel ที่เชื่อมต่อคือ จะเทตอนเสียบตอนเทถนนแล้วเจาะเข้ามาใช่ปะแต่เดี๋ยวว่าเราจะเทตอนวางวีก่อน
ครับ ครับ
โอเคครับ ครับก็ เดอะมาร์โคนี เคซี่นะครับก็วันนี้มาดูหน้างานในเรื่องการทำสาธารณูปโภคนะครับก็เป็นขั้นตอนเรื่องของการทำถนนนะครับการบดอัดถนนหลังจากที่เรามีการ วางระบบท่อด้านล่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวพามาชมระบบท่อด้านล่างของเรานะครับไปดูจากหน้างาน ก็ตัวนี้เป็นระบบระบายน้ำของโครงการนะครับก็ตาม เอกสาร การขออนุญาตจัดสรรนะครับสเปคในการเรื่องของระบุเรื่องสาธารณูปโภคของระบบท่อเนี่ยเราจะใช้ท่อขนาดนะครับ60เซนติเมตรนะครับกว้าง1เซนติกว้าง1ยาว1เมตรนะครับแล้วก็ใช้เป็นท่อคสลนะครับ มาตรฐานเป็นคสลมาตรฐานเป็นชั้น3นะก็ตัวนี้เป็นลักษณะของตัวท่อที่เราวางนะครับเดี๋ยวจะทำมาดู ก็ตัวนี้เราจะวางบ่อพักก่อนวางท่อตามระดับแนวนะก็ ตัวท่อเนี่ยเราใช้คสลชั้น3นะครับตามสเปคของที่คณะกรรมการจัดสรรระบุในแฟ้มจัดสรรของเรานะครับวางไว้เรียบร้อยเลยตามแนวนะครับแล้วก็จะให้ลองแพนกล้องดูด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นด้านหลังของตัวแปลงจัดสรรเรานะครับซึ่งระบบของการวางสาธารณูปโภคเนี่ยฮะในเรื่องของระบบน้ำเนี่ย ก็จะมีข้อกำหนดในเรื่องของวางระดับท่อนะครับ slope ในการใช้วางระดับท่อจากที่สูงสู่ที่ต่ำนะครับจากท้ายโครงการออกหน้าโครงการเพื่อระบายน้ำออกด้านหน้าเนี่ยจะใช้ slope ที่1:500นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าอันนี้เราด้วยมองด้วยสายตาอาจจะไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าตอนทำงานเราใช้กล้องยิงระดับแล้วก็ test เรื่องของระดับน้ำแล้วเทียบจาก ด้านหน้าสุดของโครงการซึ่งเป็นท่อเชื่อมของเทศบาลนะครับที่มีขนาดที่เป็น1เมตรนะครับผมแล้วก็ของด้านในเราเนี่ยจะเชื่อมใช้ขนาดท่อที่60เซนนะครับแล้วก็เชื่อมที่ยกระดับความสูงจากด้านหลังนะครับ ออกไหลออกด้านหน้านะครับเราใช้ slope ที่400นะซึ่งเป็น slope ที่สูงกว่านะครับมาตรฐานที่ระบุในตัวคณะกรรมการจัดสรรนะครับซึ่งจะทำให้ระบบการไหลเวียนของน้ำเนี่ยจากด้านหลังนะครับออกด้านหน้าเนี่ยจะไหลได้ดีกว่านะครับก็เรา เซตระดับมาเผื่อไว้ให้กับลูกค้าเพื่อป้องกันในเรื่องของระบบน้ำท่วมขังภายในนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ1อุปกรณ์ท่อที่เราเลือกใช้2เรื่องของ slope นะครับที่ก็ใช้ slope ที่ดีกว่านะครับเพื่อให้น้ำได้ไหลได้ดีกว่านะครับ ก็3นะครับก็จะพามาดูหน้างานวันนี้เลยวันนี้เนี่ยก็คือเรา ทำการหลังที่ทำการบดใช้รถบดอัดนะครับบดอัดจากดินให้แน่นแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัวเป็นหินเกล็ดนะครับหินเกล็ดนะครับเป็นการปรับพื้นนะครับตรงบริเวณด้านล่างนี้แล้วก็บดซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ปรับระดับให้เรียบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนณวันนี้เองเนี่ยเป็นขั้นตอนในเรื่องของการ เตรียมเทถนนนะครับซึ่งถนนเนี่ยด้านข้างสองข้างนะครับตรงนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นที่เป็นแนวเหล็กที่เราวางเหล็กไว้แล้วก็กั้นแบบไว้เนี่ยเป็นแนวที่จะทำเป็นรางวีนะครับเพราะว่ารางวีตรงนี้จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการระบายน้ำเวลาฝนตกต่างๆนะครับน้ำก็จะไหลมารวมในรางวีแล้วก็ไหลระบายลงในตามบ่อพักต่างๆตามจุดที่มีการวางไว้เป็นจุดๆระยะประมาณ10 เมตรนะครับของแต่ละหลังนะครับก็จะทำให้เรื่องของน้ำท่วมนะครับการน้ำท่วมขังในบริเวณพื้นที่เนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่า1ในเรื่องของตัวถนนนะครับเราทำเรื่องของการ slope นะครับ1:400 2เป็นเรื่องของขนาดท่อที่เราใช้นะขนาด60เซนติเมตรซึ่ง คำนวณปริมาณน้ำการใช้ต่อหลังคำนวณปริมาณน้ำฝนในพื้นที่แล้วนะครับก็เพียงพอต่อการระบายน้ำแน่นอนนะครับก็จะทำให้น้ำไม่ท่วมขังตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น ภาพรวมของหน้างานนะครับ ก็หน้างานกำลังเข้าแบบ เทเรื่องของตัวรางวีก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเทรางวีเสร็จเนี่ยก็จะทำการบดอัดพื้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็วางไวเมด นะครับ ลงนะครับที่แนวถนนแล้วก็จะทำการเทคอนกรีตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็ณวันนี้เองเนี่ยก็เดี๋ยวจะพา ทุกๆท่านชมหน้างานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะพาทุกท่านอัปเดตนะครับแล้วก็พามาชมหน้างานของเรานะครับ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ The Marconi Crazy นะครับเป็นบ้านแฝดนะครับ2ชั้นขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำไซส์ใหญ่นะครับใจกลางเมืองระยองเลยพิกัดตรงนี้ก็คือโขดหินเขาไผ่นะครับถ้าเป็นซอยเนี่ยก็คือเป็นซอยชากฝรั่งซอย1นะครับจากจุดนี้เองเนี่ย เดินทางนะครับสะดวกมากเลยนะครับ ก็เข้าตัวเมืองได้ประมาณสัก 10 นาทีนิคมมาบตาพุดก็มา 10 นาทีนะครับ แล้วก็ไปออกทางถนนเส้น 36 ไปบิ๊กซีไปเซ็นทรัลไปทางออกไปทางตะพงทำงานใน RPC หรือจะไปทางบ้านค่ายทางปลวกแดง หรือออกเส้น 36 วิ่งเข้ากรุงเทพเข้าพัทยา ก็ตรงนี้สะดวกเลยนะครับรถไม่ติดนะครับบริเวณนี้นะครับใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกโรงเรียนโรงพยาบาลครบครันเลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับ หรือกำลังมองหาบ้านในทำเลที่ใกล้เมืองนะครับ แล้วก็เงียบสงบน่าอยู่แบบนี้นะครับ ก็เชิญเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของงานโครงสร้างนะครับกำลังทำเรื่องของงานโครงสร้างดำเนินการในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ก็อีกสักระยะหนึ่งก็จะมีบ้านตัวอย่างให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็ทุกท่านที่กำลังมองหาบ้านนะครับฝากเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเราได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ แล้วก็ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0960199692 หรือ 0933962949 นะทั้ง2เบอร์เป็น ID Line นะครับ สามารถที่จะแอดเข้ามานะครับแล้วสอบถามรายละเอียดได้นะครับ แล้วเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ มีการวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของเอกสารต่างๆ ข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ ให้กับลูกค้าฟรีด้วยนะครับ ก็โดยเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญนะครับ แล้วก็มี ได้ข้อมูลนะครับที่เป็นมาตรฐานในการทำงานที่สามารถที่จะเอาไป วิเคราะห์ให้กับลูกค้าทุกท่านได้นะครับ ตรงนี้มีบริการครบวงจรนะครับดำเนินการเรื่องของเช็คเอกสารให้ฟรีดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการ ปรึกษาหรือเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ หรือมีคำถามนะครับที่ต้องการนะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางได้เลย แล้วก็ฝากติดตามได้ที่เพจนะครับ The Marconi Merito Crazy นะครับ ก็จะมีเพจของตัวโครงการอยู่นะครับ ในเพจเนี่ยก็จะมีอัปเดตในเรื่องข้อมูลโครงการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่เริ่มโครงการเลยนะครับ ก็ลูกค้าทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามข้อมูลของโครงการได้ในเพจนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่แจ้งได้เลยนะครับสำหรับผมก็บ้านนนท์นะครับนนท์มาโคนี่นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ มาชมอัปเดตข้อมูลของโครงการเราในโอกาสต่อๆไปในวันนี้ สวัสดีครับ